สวัสดีครับคอบอลทุกท่านครับพบกับผมครับเกียร์ ฟอเวิร์ด ครับในช่องทางของ เกียร์ ฟอเวิร์ด VIP กันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางของ เกียร์ ฟอเวิร์ด VIP นะครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนะครับหรือว่ากดกระดิ่งกันไว้ด้วยแล้วกันครับเวลาที่ผมทำคลิปนะครับจะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของทุกท่านนะครับรับรองนะครับว่าจะมีแนวทางวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆให้กับเพื่อนๆหน้าช่องได้ฟินกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาคัดให้ สาม คู่เน้นๆกันไปเลยครับสำหรับช่องทางของ เกียร์ ฟอเวิร์ด VIP ของผมนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์กันนะครับขอฝากกลุ่ม VIP ของผมไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะเข้ากลุ่มนะครับไปตามกันได้เลยนะครับที่หน้าช่องนะครับรับรองว่าจะมีแนวทางเน้นๆให้มากกว่าหน้าช่องแน่นอนนะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกก่อนดีกว่าครับวันนี้ขอมองไปที่ศึกไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งก่อนเลยครับเป็นคู่ระหว่างฟินฮาร์ฟครับเป็นรองบ๊วยนะครับวันนี้จะต้องพบกับทางด้านของโคฟรัมเบอร์ทีมอันดับสามของตารางในเวลานี้ครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับแน่นอนครับในเรื่องของฟอร์มเนี่ยนะครับทางด้านโคฟรัมเบอร์นั้นดูดีกว่าจริงๆนะครับในห้านัดหลังสุดนั้นชนะเกือบทั้งหมดนะครับรวมถึงนัดล่าสุดนะครับก็ยังสามารถที่จะยันเสมอกับจ่าฝูงอย่างกันเวยูไนเต็ดมาได้อีกด้วยนะครับแต่เกมนั้นเนี่ยนะครับผู้เล่นติดโทษแบนเนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับอย่างแบ็คขวานะครับอย่างดาราดโอซาลิวันคอนเนลนะครับส่วนทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างฟินฮาร์ฟเนี่ยนะครับนัดล่าสุดนะครับเสมอกับเบรวอนเดอร์มาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแถมฟอร์มในห้านัดหลังสุดเนี่ยนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของความพร้อมในวันนี้นะครับทั้งสองทีมนะครับไม่มีผู้เล่นรายใดเลยครับที่บาดเจ็บนะครับวันนี้มา full ทั้งคู่เลยครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมองว่าถึงแม้ว่าโคฟรัมเบอร์นั้นจะมีฟอร์มที่ดีกว่าในช่วงเวลานี้ก็ตามนะครับแต่ถ้าเรามองดูจากเกมที่พวกเขาชนะได้เกือบทั้งห้านัดเนี่ยนะครับจะสังเกตได้เลยครับว่าพวกเขาชนะไม่ค่อยจะขาดสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากแล้วจะเป็นการชนะแค่หนึ่งต่อศูนย์เท่านั้นนะครับแสดงเห็นว่าเกมรุกเนี่ยนะครับยังดูคาดหวังได้ยากสักนิดนึงนะครับความคาดหวังในเกมนี้นะครับตกไปเป็นของปีกซ้ายนะครับอย่างแจ็คโดเฮอร์ตี้นะครับที่ทำไปแล้วทั้งหมดแปดประตูในฤดูกาลนี้นะครับส่วนเจ้าบ้านอย่างฟินฮาร์ฟนั้นถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมนั้นจะดูไม่ค่อยดีนักก็ตามครับแต่เกมรับเนี่ยนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเกมที่เสมอกับจ่าฝูงอย่างกันเวเต็ดได้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยครับทางฝั่งของกระแสต่างประเทศครับที่เปิดมาค่อนข้างดูเบาเนี่ยนะครับจึงทำให้รู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยนะครับขอเลือกวัดใจนะครับไปทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างฟินฮาร์ฟครับผมมองว่าวันนี้นะครับฟินฮาร์ฟจะเปิดบ้านนะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับผมว่ามีลุ้นอาจจะชนะได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่สองนะครับวันนี้เรามองกันไปที่ ยู ซี ดับเบิลยู ครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านพบกับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับในเรื่องของศักยภาพของทีมนะครับทั้งสองทีมนี้ดูแล้วไม่ต่างกันมากนะครับเพราะว่าทีมหนึ่งเนี่ยนะครับก็อยู่ทีมบ๊วยเลยส่วนทีมหนึ่งก็อยู่อันดับแปดของตารางนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่อยู่ในโซนบ๊วยทั้งคู่นะครับในเรื่องของฟอร์มนะครับเจ้าบ้าน ยู ซี ดับเบิลยู นั้นในฤดูกาลนี้ก็ยังผลงาน ตามเดิมนะครับเพราะว่ามาตรฐานเดิมของพวกเขาเนี่ยนะครับคือการอยู่ท้ายตารางเลยทีเดียวครับตอนนี้เนี่ยนะครับเสียประตูไปแล้วทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประตูนะครับทำได้เพียงแค่ สิบสาม ประตูเท่านั้นเองครับถือว่าฟอร์มแย่มากๆนะครับส่วนทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้านั้นผลงานในลีกนะครับถือว่าเกมรับเนี่ยนะครับยังดูดีนะครับด้วยการที่เสียไปแค่ สามสิบ ประตูเท่านั้นเองนะครับส่วนเกมรุกนั้นก็ถือว่าพอจะทำได้ดีพอสมควรนะครับเพราะว่าทำมาดูมาได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูนะครับจาก ยี่สิบสาม นัดที่ลงสนามนะครับก็ถือว่าเฉลี่ยนัดละลูกนะครับและถ้ามองจากกระแสต่างประเทศเนี่ยนะครับต้องถือว่าด็อกเฮด้านั้นเปิดมาดูค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับกระแสต่างประเทศก็ยังมีการปรับไปทางด็อกเฮด้าค่อนข้างเยอะด้วยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยครับผมมองว่าโอกาสที่ด็อกเฮด้าเนี่ยครับจะบุกมาอัดทางด้าน ยู ซี ดับเบิลยู ได้เกินหนึ่งเมล็ดเนี่ยนะครับผมว่ามีพอสมควรเลยทีเดียวครับผมมองว่า ยู ซี ดับเบิลยู นั้นน่าจะต้านทานยากพอสมควรครับเพราะว่าเกมรับเนี่ยนะครับค่อนข้างแย่เหลือเกินนะครับเลือกไปทางด้านของด็อกเฮด้านะครับสำหรับคู่สุดท้ายครับวันนี้นะครับเราขอมองกันไปที่เบรวันเดอเรอร์สนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านพบกับทางด้านของเวกฟอร์ดเยาวชนนะครับโดยสำหรับคู่นี้ครับในเรื่องของคุณภาพครับต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ทีมเยือนดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมเจ้าบ้านนั้นถึงแม้ว่าจะแพ้ยากก็ตามนะครับแต่ว่าเกมรุกเนี่ยนะครับยังดูมีปัญหาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับเพราะว่าในห้าเกมหลังสุดนั้นพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับคือการชนะทีมบ๊วยนะครับอย่างเคอรี่ เอฟ ซี นะครับส่วนเวกฟอร์ดนั้นถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมนะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตามนะครับแต่ถ้านับเฉพาะเกมเยือนห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้แค่สองเกมเท่านั้นเองนะครับแถมเก็บชัยชนะเนี่ยนะครับได้ถึงสองเกมเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ครับเชื่อว่ากินกันลงยากแน่นอนครับเพราะว่าจาก Head to Head นั้นจะสังเกตได้เลยครับว่าสูสีกันมาโดยตลอดเลยครับนัดนี้กระแสต่างประเทศนั้นเปิดให้เจ้าบ้านนะครับดูเหนือกว่าอยู่ครึ่งช่วงตัวแบบนี้ครับดูแล้วนะครับเลือกทีมที่ไม่ต้องแบกเรทเนี่ยนะครับอย่างทีมรองเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะเสมอค่อนข้างสูงเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ไปทางด้านของเวกฟอร์ดเยาวชนนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับสามคู่หน้าช่องนี้นะครับให้ไปทางด้านของคู่แรกครับฟินฮาร์ฟนะครับและคู่ที่สองครับเลือกไปทางด้านของด็อกเฮด้าและคู่สุดท้ายครับวันนี้ไปที่เวกฟอร์ดเยาวชนนะครับก็สำหรับใครครับที่ยังไม่กดติดตามช่องผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนคนไหนครับที่สนใจนะครับที่อยากได้แนวทางเน้นๆมากกว่าหน้าช่องนะครับอย่าลืมนะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับแอดเข้ามาครับและเจอกันในกลุ่มนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับผมเกียร์ ฟอเวิร์ดนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ